ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรม
เริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิ่งพร้อมโดยพระครูสุปัตตมสารเจ้าอาวาสวัด น้องคราเจ้าคณะตำบล ก็วิเศษพ่อแม่พี่น้องพร้อมโดยศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องมา กว้างรายการจึงตำจากวัดประสิทธิชัยนำลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากมาลามาบอกกันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้าครึ่งถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแจงเล่งเป็นศาสตร์ป่าชาตายบ้านเราท่านผู้ฟังต่างไล่ก็เดือนเมษาขึ้นท่านผู้ฟังต่างไล่เป็นเดือนสิริมงคลสำหรับสมเด็จพระเทพพระแม่พี่น้องวันที่สองเมษาก็ผ่านมาแล้ว วันคลายวันวันพระราชสมภพพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ต่อมาเป็นวันเทศกาลสงกรานต์พ่อแม่พี่น้องที่ ชาวโลกก็ให้ความสำคัญว่าประเทศไทยมีประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามท่านผู้ฟังต่างไล่โดยเฉพาะชาวพี่น้องชาวภาคเหนือท่านผู้ฟังต่างไล่ที่คาดไม่ได้ที่ต้องเบียกบอกเล่ากันก่อนเพราะว่าก็เรียกว่าปีใหม่เมืองพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบแปดท่านผู้ฟังต่างไล่ แต่เด็กว่าก็ตั้งเปิดด่านท่านผู้ฟังต่างไล่ถนนหนทางลงเกียรก็ต้องแล่งพ่อแม่พี่น้องว่า ไปถูกไส้ก็เจ็ดวันอันตรายท่านผู้ฟังต่างไล่คิดตึงพอลุงพอพอตาแม่ยายคิดตึงคนเฒ่าคนแก่รับรุ่นรับบานต้องใจจดยานปานาท่านผู้ฟังต่างไล่การใจรถใจน้นใจตะน้นวันนี้แรงเร็วเรื่องเราซารามมากท่านผู้ฟังต่างไล่เพราะว่าไปแก็บแก็บวันนี้คือภาษาใต้แต่เดี๋ยวพี่น้องชาวภาคเหนือภาคอีสานที่ฟังติดตามล่วงเกียรติรายการเสียงธรรมจังหวัดประสิทธิชัยรับฟังไม่ตันละว่าเล่งภาษาใต้ลัวมัดวันนี้กลัวจ้าดท่านผู้ฟังต่างไล่ คำว่ากลัวจ้าดนี่นิยามความหมายของภาษาใต้มันเราก็บอกว่าเร่งเร็วไม่พี่น้องจับใจความได้แต่เร่งเร็ว ตรงนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเทศกาลสงกรานต์ก็ระว่างยมบาลตะแลงบ้านเราก็เพิ่งวันว่างท่านผู้ฟังทั้งหลายวันว่างระหว่างเศรษฐีกับยาจกไม้ก็ไม่จ่ายท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เรื่องราวที่ผ่านมาพอเป็นกระแสท่านผู้ฟังทั้งหลายว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง ต้องการมีโลกมีโลกยากท่านผู้ฟังทั้งหลายจนมาคนรวยๆก็มีโลกยาก แต่ว่ามันมีคน ชาวบ้านธรรมดาท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่างโลกกะลุยแต่เล่งภาษาบ้านเราว่าไหวเจิบตระกูลนี่พอดีเศรษฐีท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ถ้าเป็นปากเนื้อก็อยากพอเลี้ยงแม่เลี้ยงพอเลี้ยงแม่เลี้ยงแต่บ้านเราก็คือถือว่าเมียพอต้องกุน พ่อแม่พี่น้องแต่ปากเนื้อก็ถือว่าเต่าแก่ถ้าเล่งภาษาบ้านเรา พอพี่น้องชาวปากเนื้อก็บอกว่า <coughs> พอเลี้ยงแม่เลี้ยงคือเต่าแก่คนรวยท่านผู้ฟังทั้งหลายกาบตึงตอนนึงว่าคนเตตี้อยากได้โลกท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ไม่รวยตำปรืออ่าพอมีพี่น้องมีโลกอยากไว้จ้างปราสาทเจ็ดชั้นก็จริงเลยแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไม่สามารถแต่ว่าทำได้ก็เลยก็ แต่บนบ้านท่านกล่าวมาอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่า ต้องทำปรือทำปนันปนีแต่ว่ามาวันหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มีการนั่นกันเลยพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ก็ถ้าว่าได้เอ่อ ก็อยากให้ได้จากเฟซบุ๊กหรือว่า ตรงนี้เล่งไม่ออกเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่ามีการแต่ว่าตาไทยระวังธรรมบาลกับกบิเตากบินละพรหมท่านผู้ฟังทั้งหลายเต่ากบินละพรหมก็บอกว่าต้องกับยม ธรรมบาลนี่มันยกยมบาลหนึ่งเดียวท่านผู้ฟังทั้งหลายมันลักลินก็มีการแข่งกันกันแต่ว่ามีนอกลินที่ก็ตกเตี้ยงกันว่านั่นตัดอ้วกันอ่าพ่อแม่พี่น้องแล้วไงเอานั่นตัดอ้วนั่นเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันถ้าเคยไปนาก็ตะว่ายชีวิตอายกันแต่ลงเกียรติตัด ตัดความคิดถึงพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้ก้าวเทศกาลสงกรานต์ การระว่าง เต่ากบินละพรหมกับธรรมบาลแต่ผู้ฟังทั้งหลายธรรมบาลนี่ก็เป็นเด็ก แต่ว่าก็เต่ากบินละพรหมก็ตั้งปัญหาท่านผู้ฟังทั้งหลายมาข้อหนึ่งว่า เจ้าขึ้นมา ตำปลือเตียงขึ้นมาตำปลือเย็นขึ้นมาตำปลือ นะกว้ากไปตึง ตรงนี้ตำพ่อแม่พี่น้องแต่ตำมาบ้านตำมาบ้านก็บอกว่าไม่รวยตอบลือแต่ให้เวลาเจ็ดวันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ให้เจ็ดวันท่านตำมาบ้านก็เด็กนี่พ่อแม่พี่น้องไรเดียงซ่าไม่ไรเดียงซ่าก็บอกว่าปัญญาไม่เกิดก็ไม่รู้ไรแต่ว่าจริงจริงๆแล้วก็ไปหนังกิจหนัง ไปตายตอนบางคนก็บอกว่าตายตอนนั้นตอนนี้มั่งแต่ว่าในเอกสารนี้ที่ได้ร่ำเรียนมาที่ได้ศึกษามาก็ว่าเป็นต้นตาลท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ต้นบุญต้นตาลนั้นไม่มีดอกลินจีอยู่กูนึงท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็น สามีภรรยาผัวเมียกันแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องกันเล่งก็ต่อยเช้าได้เรากินได้ไรกันอดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่านกอันสัตว์ เดรัจฉานนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ว่า <coughs> สิ่งที่ว่าได้กินวันต่อวันนะพ่อแม่พี่น้องก็บอกว่าตัวเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงได้กินเนื้อมนุษย์แน่นอนนะพ่อแม่พี่น้องก็ว่าก็ก็ก็นำก็ก็นั่นกันแล้วมีการประดันเกิดขึ้นระหว่างเต่ากับบินกับพรหมกับธรรมบาลก็ <coughs> ก็บอกว่านั่นไหนไรกันนะเมียกับระหว่างพ่อเมียก็ไม่ปิดบังกันท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้ผู้เป็นพ่อก็บอกว่าไม่ต้องบอกเมียก็ก้อนวอนรองรำตำเพลงในในครอบครัวก็ว่ากันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายจนเกิดการน้อยใจของสาวาบอกของพ่อว่าต้องบอกเมียมีไรต้องปิดกันเรื่องกันแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าเจ้าขึ้นมามนุษย์สามราศีท่านผู้ฟังทั้งหลายมนุษย์สามราศีตรงนี้ก็บอกว่า เจ้าขึ้นมาล้างหน้าเตียงขึ้นมาล้างอกตอกขึ้นมาล้างตีนก็อยากมาอาอูแต่มนุษย์สามราศีคนเฒ่าคนแก่ก็รู้ฟังเลยว่าเจ้าตื่นบืนตาเกลกล้างหน้าเจ้าก่อนเตียงมาเขา <coughs> เขาล้างอกตกมาล้างตีนขึ้นแต่นอนไม่ติดตีนติดใจท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ลองเกียรติรวบรับตัดความตรงนี้ก็ทำให้เต่ากบิลพรหมแพ้ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอธรรมบาลได้ยินจากนกอินทรีนั้นก็มาถึงตายจบกาแฟตรงนี้เจี้ยนแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ตัดไปก่อนตรงนี้พอให้ท่านผู้ฟังนะติดตามก็ไปเลยในเว็บใน YouTube อะไรก็ได้พอเป็นพี่น้องก็อยากให้พระครูสุปัตตมสารท่านได้คุยมั่งเพราะเวลามันกระจันจิตท่านผู้ฟังทั้งหลายก็รัตนานิมนต์เลย
ก็ต่อต่อเนื่องจากพระครู นักวัด <coughs> นาโตมิงครับขอไปก็วันนี้ก็เป็นวันปลา วันปลาที่สิบสองเมษายนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าถึง เทศกาลสงกรานต์หรือว่าความเป็นมาของวันสงกรานต์พระพระครูตันก็ได้กล่าวนำเบื้องต้นไปแล้วเรื่องความเป็นมาอติมาก็คือ มาจากแหล่งข้อมูล ที่ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ถึงมนุษย์สามราศีเราก็รู้กันเป็นเวลานานวันสงกรานต์ความเป็นมาปันเพื่อเพื่อให้เรา รู้ว่า พวกเมียก็นกอินทรีพวกเมียเนี่ยตอบปัญตามปัญหาทำไมธรรมบาลนี่ได้เกิดความคิด จะนาเต่ากบิลพรหมถึงตกตัดหัวทีนี้ความเป็นมาต่อจากนั้นก็คือเมื่อตัดหัวแล้วนี่นางตั้งเจ็ด จึงเป็น <coughs> ก็เรียกว่าจึงเป็นนางสนมพูดง่ายๆเป็นนางสนมที่ คอยบริการคอยรับใช้คอยช่วยเหลือ ก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของนางสนมตั้งเจ็ดถึงก็วางหน้าที่เอาไว้อันนั้นตามตำนานว่า ว่าวันวันไหนใครมีหน้าที่ที่จะถือ ถือเสี้ยนก้องเท้ากับบินลพรหมเวียนรอบเข้าประตูเมนแบบเนี้ยเพื่อเพื่อทำการบูชาเพราะว่า สำคัญกับ ที่ชาของท้าวกบิลพรหมเราวางลงไปในน้ำก็ว่าทำให้น้ำแห้งเราวางกัดไปบนอากาศก็ทำให้เกิดกาดอากาศเกิดความแห้งแล้งสัตว์ตายทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องเอาไปเก็บไว้ในเจดีย์ เดี๋ยวพอพอสิ้นพอปีหนึ่งต้องทำมาต้องนำออกมาทำการสักการะบูชาเวียนอันนี้เป็นความเชื่อของชาวอินเดียของชาวไทยอินโดหรือ ความเป็นมามันเป็นมาอย่างนั้นเพราะนั้นเราเอาสาระสำคัญว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยคนไทยยังคง ชายวันเทศกาลวันสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยถึง ก็นับวันไหนเป็นวันปีใหม่ของไทยก็ว่าเอาวัน ที่สิบสามสิบสี่สิบห้าเป็นวันวันที่สิบสามนี่เป็นวันมหาสงกรานต์วันที่สิบสี่นี่ก็เรียกว่าเป็นวันหนาวหรือว่าวันครอบครัว วันที่สิบห้านี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นวันตะเลิงซก ถึง ในตาวันที่สิบสามของปีใดตรงกับวันไหนหมายถึงว่าในปีนี้นี่วันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์ นางสงกรานต์ก็มีที่มีหน้าที่ในการนำปลาเซียนของท้าวกบิลพรหมไปไปทำการสักการะบูชาก็คือนางทุงซา นางทุงซา เมื่อนางทุงซานี่ ก็เรียกว่า เสด็จไสยาสน์มาบนล่างเนื้อ นั่ง บนล่างครุฑนะทรงพาหุรัดก็คือ ครุฑนั่นเองตัดดอกตับทิมมาพรแก้วปัตมาราคา มีอาหารคืออุทุมพรหรือเรียกว่าโลกมาเดือ ปลางัดคว้าตรงจักปลางัดใจตรงรัง อันนี้จนชวน วันอื่นๆก็มีมี มีชื่อทั้งหมดเช่นวันจันทร์มีเป็นหน้าที่ถ้าวันที่สิบสามตรงกับวันจันทร์เป็นหน้าที่ของนางโคราคา วันอังคารนางรักรถวันพุธนาง มนทาวันพฤหัสนางกิรินีวันศุกร์นางกิมิทาและก็วันเสาร์นางมาโอทอนถึงความเปลี่ยนมาเป็นไปความเปลี่ยนแปลงก็ เอ่อเป็นไปตามลักษณะของวันแต่ว่าวันสำหรับปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ถึงเป็น เอ่อเป็นวันขึ้นปีปีใหม่วันตรงกับวันที่สิบสามถึงเราชาว ไทยพุทธ ที่นำ <coughs> ประเพณีมาจาก ประเทศอินเดียนับถือมาก็ก็เป็นวันสำคัญก็เรียกว่าเมื่อ มาถึงวันมหาสงกรานต์ในทุกคนก็ต้องมี กิจกรรมรื่นเริงทำบุญอายทานรักษาศีล เช่นเดียวกันกับมาตรงกับวันที่สองวันที่สิบสี่นี่ก็ว่าเป็นวันเนาหรือวันหนาว ความสำคัญของวันหนาวอาตมาไปไปคนพบอีกอย่างหนึ่งว่าคนโบราณเขา เอ่อมีเป็นมีกุศโลบายที่ดีไอ้พุทธศาสนิกชนต่างหลายเนี่ยงดเว้นจากการทำชั่วเพราะว่าก็ถ้าทำไม่ดีเจนพูดไม่ดีไปนี่ก็ว่ามันเข้าตัว ทำอะไรมันเข้าตัวได้เร็วเพราะฉะนั้นเอ่อก็ไอ้คิดแต่ดีๆพูดแต่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆเห็นว่ากิจกรรมตรงนี้มันมันสืบเนื่องหรือว่าเกี่ยวโยงมาถึงพุทธศาสนา มันไม่ขัดแย้งกันสักนิดเดียวแต่มันกลมกลืนกันได้ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกคณะทุกชุมชนไม่ว่าเราอาจจะ อยู่ในชุมชนไหนบางทีบางชุมชนนั้นอาจจะมี ก็เรียกว่าภาวุศาสนาหรือว่าหลากหลายศาสนาเช่นพุทธคริสต์อิสลามแต่เราสามารถเล่นสงกรานต์กันได้แต่ว่าเขาเอ็นด้วยเนี่ย ต้องให้ความเอ็นเอ็นด้วยเพราะนั้นกฎหมายก็รับรองเลยว่าถ้าเขาไม่ยินยอมในเราไปสาดน้ำเรามีความผิดหรือว่าเขาอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมที่จะเล่น อาการสาดน้ำนี่เราไปทำก็มีความผิดไอ้นี่ก็ก็บอกมาอย่างชัดเจนว่ามีมีการปรับมีการลงโทษมีการปรับตามหลักฐานของความผิดในเรื่องของ การเล่นประเพณีสงกรานต์เพราะนั้นเมื่อเรารู้ขอบเขตตรงนี้แล้วเนี่ยเราควรที่จะทำแต่พอดีพอดีพอห้ามเพราะว่า กิจกรรมอย่างนี้นี่นำมาถึงการร่วมหมู่ร่วมญาติเพราะเช่นวันครอบครัวในวันที่สิบสี่นี่ โยกล้านที่โยต่างแดนโยเกรยโยกรุงเทพโยเมืองเหนือเมืองไรต้องกลับมาสู่บ้านเกิดถิ่นฐานบ้านเกิดมาเยี่ยมปู่ย่าตายายไป ก็เรียกว่ารดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ตอนนี้เราขอพรจากผู้ใหญ่ขอพรจากพระนะคอยว่าอีกทีนึงแต่ก็เมื่อไปที่บ้านเนี่ยต้องขอพรจากผู้ใหญ่ผู้ที่มี หลวงไว้การ อันยาวนาน ถ้าเปรียบต่างพระก็เหมือนพระ <coughs> โกณฑัญญะจึงเป็นผู้มีรัตตัญญูผู้รู้ราศีนานไม่ไม่ใจแก่เปล่าแต่ แต่ว่าแกยังมีคุณภาพแกยังมีคุณค่าสามารถที่บ่งบอกลูกหลานว่าสิ่งนั้นทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้แต่ว่าตันลูกหลานจะเชื่อหรือไม่หรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของของ อีกอย่างหนึ่ง มีวันนี้เวลามันมันกระชั้นชิดมาแต่ว่าอยากจะเพิ่มในเรื่องของว่าเมื่อเข้าเทศกาลวันสำคัญวันนี้เป็นวันปลาแล้วนี่ซึ่งในฐานะที่เราเป็นปลาท่ององค์เจ้านี่บางทีก็เป็นประโยชน์กับญาติโยมกันว่า ปลาเรานี่ต้องควรมีอาวุธอ่าแล้วพระใจถ้าพูดปนี้ว่าโอ้ พระครูพูดได้เราปลาก็ให้วางอาวุธไม่ใช่เออแต่ต้องมาเตื้ออาวุธแต่ว่าในอาวุธของปลานี่พระพุทธเจ้าการันตีรับรองว่า อาวุธของปลาเตเตนำข้อมูลตรงนี้มาได้ก็คือมีที่บอกยางเพื่อเป็นไปเพียงว่าอาวุธของปลามี ความนึ่งมีความองอาจจ้องมีความซื่อตรงจ้ามมีความซื่อสัตย์เสว่าง่ายและก็ตีงานี่อาวุธคือความอ่อนโยนข้อที่หกนี่ไม่ดูหมิ่นฐานข้อที่เจ็ด สันโดษส่วนข้อที่แปดกันว่าให้เป็นผู้เลี้ยงง่ายข้อที่เก้าว่ามีกิจกังวลน้อยข้อที่สิบเนี่ยมีความประพฤติเบา ข้อที่สิบเอ็ดนี่มีอินทรีย์สงบและข้อข้อที่สิบสองหรืออาวุธชินที่สิบสองเนี่ยมีปัญญารักษาตน ข้อที่สิบสามนี่ไม่ตะลอกกันนองข้อที่สิบสี่นี่ไม่ติดในสกุลข้อที่สิบห้านี่หรืออาวุธชินที่สิบห้านี่ไม่ประพฤติสิ่งที่ผู้รู้ตีเตียน ที่บอกเป็นสิ่งสุดท้ายก็ให้สรรพสัตว์เนี่ยมีความสุขสิ้นทุกข์นี่เป็นอาวุธที่ปลาทุกรูปหรือว่าเป็นอ่าเป็นว่าข้อธรรมเป็นธรรมที่ปลาทุกรูปทุกรูปสมควรสะสมให้เกิดมีขึ้นในตนแล้ว เราจะเอาอะไรก็ได้เป็นตีรัตตาแม่นไม่ให้เขารัตตาเขาก็ยังรัตตาเพราะว่าอาวุธที่เราถือเนี่ยมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของสำคัญก็เรียกว่าเป็นธรรมะภายในที่เกิดขึ้นในใจก็ควักว่าก็ทำเอาไว้เท่านี้เอ็นเวลาเดินมาก็ไอเป็นหน้าที่ของพระครูต่อไป
พ่อแม่พี่น้องฟังพระครูสุปัตตมสารท่านก็บอกว่าสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นสิบสองสิบสามสิบสี่วันเนาวันนาวันตะเลิงซอกวันไรก็แล้วแต่ดีทุกวันแต่ทุกฟังต่างไล่แต่วันเป็นของพี่น้องชาวพุทธแต่ว่าเรามีเอ่อก็เรียกว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง ประเพณีวัฒนธรรมบ่แรงตรงนี้อย่าไปตกใจทุกที่ท่านผู้ฟังต่างไล่ เขาบอกว่าตรงนี้ก็เยี่ยมยำไปที่วัดนาตรงมิ่งยิดนึงท่านผู้ฟังต่างไล่เราก็รู้ว่าสงกรานต์นี่ก็จัดจ่ายเวลาจนเป็นสิบห้าปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นต้นมาก็จัดอ่านพ่อแม่พี่น้องสวดวัดก็เรียกว่าถ้าเป็นเจ้าสงกรานต์ก็เรียกว่าวางวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ทำการสวด ธรรมนิยามสูตรท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เริ่มตั้งแต่โตกรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยทุกคนทุกฐานไม่อาจจะเบยน้ำได้แต่ก็จะเริญปนก็คุณคุณโฟเกลือนคุณแม่จริงที่อยู่ว่าควรหนาวงที่ถูกใส่มาให้ตามพันอกรอยร้อยสิบโลท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำเจดีย์ใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอยากให้ฐานมารวมม่านกันพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกฐานและที่ฟังในการนี้ถ้ามาต่อกรรมกิจกรรมอย่างไรมั่งท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ต้องต่อกรรมนิมนต์พระเถราก็มี ก็นิมนต์อาราธนานิมนต์พระครูสุภัตตมสารฐานไป สวดธรรมนิยามสูตรพ่อแม่พี่น้องก็รงจังหวัดตรังท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ไปกล่าวสัมโมนิยกาตาเป็นเป็นกระไสเป็น แนวตั้งพ่อแม่พี่น้องก็ อาราธนานิมนต์ พระเถราทุกรูปท่านผู้ฟังทั้งหลายแปดรูปแล้วก็ ทำ พิธีกรรมทางพุทธศาสนาเพื่อจะสืบต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายให้กับผู้หลวงหลับไปแล้วก็อดีตเจ้าวาดมีปตันปานธรรมปาโล พอตันปานตานุตตโรหรือว่าซี่เปาตมมาปาโลในอินกันและก็ล่วงปานสุจาโตหรือว่ากำรบตันผู้ฟังทั้งหลายพร้อมโดยสัตตาญาติโยมของวัดนาโตมิงที่หลวงรับไปแล้วตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาพ่อแม่พี่น้องที่ญาติเราเราไม่ตายจากแล้วมาตั้งงานตั้ง <laughs> จัดงานที่วัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องอยากเรียนอยากฝากไว้ถึงตรงนี้ให้มากว่าเรามารวมบุญกันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่กลางวันนี้ระยะสิบวันนี้ก็เห็นโยมมาล้างเกลื่อนข้างๆวัดเรือนมากมายทำความสะอาดให้ความสำคัญแต่ต่อกรรมในสำคัญว่าท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าอาตมาเน้นเรื่องนี้มากก็เพราะว่าให้เราให้ทำบุญกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเพราะว่าเดือนห้าท่านผู้ฟังทั้งหลายประเพณีไทยของเราทั่วประเทศนั้นก็จะทำบุญกระดูกกันท่านผู้ฟังทั้งหลายทำบุญให้ดวงวิญญาณที่ผู้ล่วงลับไปแล้วเราไปสถิตอยู่เรื่องนึงเด่นใดก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าพี่น้องเจ้าปากเนื้อเจ้าปากเนื้อนี่อาตมาก็เคย จำบัญชาที่หนูท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จะให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะปีใหม่เมืองปีใหม่เมืองก็คือวันสงกรานต์ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่พระครูสุภัตตธรรมสารท่านบอกว่าเป็นวันหนาววันเปื่อยพ่อแม่พี่น้องจริงๆแล้วคือวันสงกรานต์คือทำความสะอาดบ้านโดยเฉพาะวันนี้วันที่สิบสองท่านผู้ฟังทั้งหลายทำความสะอาดบ้านวันที่สิบสามนี่ก็ทำความสะอาดเรียบแม้แต่คำพูดที่พระครูสุภัตธรรมสารท่านยกว่าต้องมีคำที่ดีดีสุภาพเรียบร้อยคนไหนแรงกำยาเป็นคนที่ว่าไม่เป็นมงคลกับชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลายถึงวันที่สิบสี่วันตะเลิงซอกนั่นคือวันวันที่มีความสำคัญมากวันก็หรือว่าเรียกอีกวันวันพญาวันท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่าเต้าความลับไปถึงมันเราเหล่าที่เขาเข้าใจกันมาวันว่างกันท่านผู้ฟังทั้งหลายคนเต้าคนแก่ปู่ย่าตายายเคยบอกว่าอย่าขึ้นต้นไม้ก้าวสั้นตรมสั้นอ่า <coughs> แรงไว้ให้เพราะไว้ปนว่างก่อนพอว่างก็อยากว่างเทวดาก็เหมือนเทวดาแต่มาแรงเราเล่าเดียวในท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าก็เปลี่ยนการตื้อพานก้องตื้อเช่นก้องเต่ากบินละพรหมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เรียกว่าว่างเทวดาก็เกิดมนุษย์สามราศีมนุษย์สามราศีกระจายเดินทุกวันตีกระจายกันมามาอาอูท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ใช่แรงรับไปรับมาพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเราเล่ากันว่าวันว่างอยู่ตรงไหนก็สำคัญแต่ว่ารู้แต่ว่าเราอันนั้นมาแต่พุทธศาสนาไม่ได้แทรกแซงท่านผู้ฟังทั้งหลายประเพณีวัฒนธรรมมันจะก้าวอยู่ในพุทธศาสนาเพราะว่าประเพณีเป็นสิ่งที่สำคัญสามารถจักจูงญาติโยมบอกเหล่าเก้าสิบจูงมือช่วยมือกันไปพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้ได้เข้าวัดแต่ว่าอยากให้พระครูสุภัตธรรมสารฐานแล่งเรื่องก้นใจเข้าวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายก็รัตนานิมนต์
อืม เรื่องก้นทรายข้าววัดอ่าก็ ก็ก่อนอื่นก็ก็ ขอบคุณพระครูสถิตสัตตาทนที่ ได้มอบโอกาสให้แล้วก็ นำมาสู่ว่าวันนี้เป็นวัน เอ่ออาจจะเป็นการเตรียมตัวในการค้นทรายเข้าวัดถึงทุกๆวัดเนี่ยก็จะจัด เอ่อเป็น กองเป็นเจดีย์ทรายตามตามโบราณก็ว่าก็จะกองเจดีย์ทรายเพื่อ เป็นการไอ้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยได้ค้นทรายเข้าวัดมากบางหน่อยบางวัดจะไม่โบราณกาลเนี่ยก็ไม่ค่ายตามร้านทรายเพราะนั้นต้องไปเอาติดตาทรายติดคลองนู่นเนี่ย คนนำมา กลับแผงมั่งนำมาปลอกหนึ่งมั่งนำมาเล็กๆน้อยๆก็เรียกว่าคนทรายเข้าวัดเนื่องจากว่า เอ่อ เราคนที่มามาวัดนี่ก็ว่าคนโบราณก็ถือว่าโอ้มันเหยียบดินวัดกลับไปไม่รู้เต่าได้เดี๋ยวติดตีนไปนะเพราะว่ามาถึงเทศกาลมานี่ก็มาจดใจจดใจทำบุญก็คือคนทรายเข้าวัดมามาจดใจว่าที่เราเอาไปเนี่ยเราเอามาคืนทั้งหมดเราไม่ได้เอาของไปจากวัด นั่นคนที่มีความละอายมีสามัญสำนึกเขาว่าของในที่อยู่ในเขตบริเวณวัดในเขตอภัยทานปะเนี่ยก็ไม่ล่วงละเมิดแม้แต่โจรโบราณยังถือก็มาเนี่ยปวดตาปลาปะเนี่ยก็เลีกเลียงไปเที่ยซึ่ง สถานที่ใดที่มีสมณะอยู่เนี่ยก็ก็ไม่เข้าไปข้องเกี่ยว ไม่ให้การแม้แต่เขาทำชั่วยังยังต้องเหลือเวลาเพราะฉะนั้นเราเห็นไหมว่า ได้เวลาที่จะ ทำการของกล้องโจรปะเนี่ยโอ้เวลาว่างตรงไหนจะเจ้าจับ รับสนิทหมดแรงก็อันก็เรียกว่าเวลาว่าง วันเวลาใดเวลาคุ้มครองเวลาโจรเวลาได้เนี่ยเป็น เป็นราศีหรือว่าที่คนโบคนปัจจุบันเนี่ยยังติดบางบางคนยังติดยึดอยู่มากมายว่าตรงไหนว่าโอ้ เออเวลานี้วันนั้นวันนี้ไม่ดีไม่ปนูปนีว่าไม่ไม่ต่ำไม่ตัดผมวันพุธปะเนี่ยไม่เป้าทบวันพุธไม่ เอ่อ โกนหัวเออตัดผมวันอาทิตย์ปะเนี่ยทำให้อายุยืนอันนี้เป็นเป็นความเชื่อแบบดังเดิมแต่ในหลักพุทธศาสนานี่ก็สอนให้เราถือความพร้อม การทำดีนี่อยู่ที่ความปลอมของจิตใจ ไม่ไม่ต้องเล่วันเช่นจะบวชโลกบวชล่านี่แต่ว่าเราเชื่อตามโบราณเราคิดให้ลึกไปสักนิดได้ไหมว่าการ เตเวลาใดที่เขาท่ายมาปะเนี่ยหมอบอกมานี่ไม่ใจขัดแย้งฉันไม่ขัดแย้งให้ต่างสิ้นแต่บอกว่า เวลาใดที่เหมือนกับเส้นได้เส้นชีวิตที่มันเลื่อบางที่สุดนี่เราบวชได้ไหมไม่ต้องเล่วันบวชแต่อยากเล่วันบวชนี่คือเล่วันที่ว่า เออมันเอ่อชีวิตของเรานี่มันโตโตกรอกำลำบากมากสมควรที่จะบวชเพราะนั้นวันบวชนี่ไม่จำเป็นต้องแล่แล่ที่วันเราอับเจ้าที่สุดให้เรามาบวชวันที่เราตกอับที่สุดให้เรามาบวชเพราะนั้น ถ้าแสดงว่าเราไม่ต้องแลต่างมัดเรียเลยก็ก็คือเรียนว่าปอกโคตากับปนันไม่ดีบัวได้ตาเดินเออไอเรา ก็ตามตามประเพณีพอในในชาวไทยพุทธนี่ต้องควรจะบวชก็เรียกว่าบวชก่อนเบียดคนนุ่มคนเฒ่าที่ทำงานไอ้ตอนนี้ก็ <coughs> เตรียมตัวที่จะลางานมาบวชเช่นวันสงกรานต์ปะเนี่ยบางทีเขาก็มาบวชช่องสามวันแก่บนแก่เบ้ยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะบวช เรียนบวชศึกษาเมื่อจะไม่โบราณในเริ่มมันเริ่มลดหน่อยถอยลง อาจจะมีสาเหตุหลายประการอีกอย่างหนึ่งนี่ก็เพื่อความ ก็คือความ เสื่อมศรัทธาในด้านกล้องความดีงามศาสนาศาสนานี่มาเสื่อมไม่แต่ว่าบุคคลที่เป็นทายาทที่เป็นผู้สืบทอดปะเนี่ย อาจจะเรามองไม่ถึงประมองไปตีพุทธศาสนิกชนที่ไม่ให้ความใส่ใจในเรื่องพระธรรมคำสอนมากมายนักมัวแต่การทำมาหากินจึงเป็นหน้าที่แต่ว่าคนโบราณถึงว่าก็ต้องทำหน้าที่ในการทำมาหากินแต่ก็ไม่ลืมว่า ชีวิตจะบริหารไปได้อย่างไรจะมีความทุกข์แค่ไหนขึ้นอยู่กับ บริบทของการบริหารชีวิตเพราะนั้นศาสนานี่สอนแนวทางในการดำเนินชีวิตไม่ได้สอนให้ประกอบอาชีพแต่ว่าการสอนแบบปรับรวมว่าถ้าประกอบอาชีพอ่านในก็ได้ที่ทำแล้วนี่ ไม่เสียชื่อเสียงไม่เป็นการฆ่าสัตว์ไม่เป็นการลักทรัพย์ ทำแล้วไม่เกิดการฉ้อโกงผู้อื่นก็เรียกว่าเป็นงานที่สุจริตนั่นเองอ่ะถ้าพูดได้ปรับรวมเป็นงานที่สุจริตเพราะนั้นตรงนี้ก็ คว้ากไว้ว่าโอ้ศาสนาที่เป็นรักษาคนบันนี้ความความดีที่เป็นสากลที่เป็นที่ข้าวที่เป็นความงามบันเนี่ยสมควรที่เราชาวไทยพุทธหรือชาว ชาวไทยทุกท่านไม่ว่านับถือศาสนาไรสมควรที่จะ นำมาเป็นเครื่องบริหารชีวิตบริหารครอบครัวทำให้หน้าที่การงานของเรามั่นคงยั่งยืนยิ่งขึ้นก็ควักไว้เป็นไงคิดว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดีในขณะที่เราทำชั่วในขณะที่เราทำส่วนผลของการ ถึงจะมีผลมาในตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับทำมากทำน้อยสะสมมามากน้อยแค่ไหนก็ควักไว้เพียงแต่นี้ก็ความสุขความสวัสดี จงความเจริญในธรรมจงมีแก่ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอาจารย์พระครูรัตติมีอะไรจะรู้อีก
<coughs> แบบพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วสงกรานต์วันนี้ก็รู้สึกว่าต้องตานใจ <coughs> ใจเวลามาพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง และเวลาหมดเวลาแล้วต้องก็อำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมตลอดถึงพนักงานในองค์สงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดได้ก็ได้สมปรารถนากับอาตมาล่วงเกียรติวัดนาโตมิ่งพร้อมโดยพระครูสุภัตธรรมสารก็ก็เจริญพรสวัสดีปีใหม่ไทยก็ก็เจริญพร
ก็เจริญพร